ยูฮู สวัสดียามเช้า มากิน
ตั้งใจ
ข้าวเหนียว กับ หมูทอดไก่ทอดกันค่ะ เห็นปะ น่าอร่อยจังเลยอ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินเลยค่ะ
กินข้าวเหนียว
โอเคค่ะแพมเพิร์สใครนะ
เป็นเพื่อติดแต้มเลย
อืมฮะแพมเพิร์สใครนะ
รู้จุด
อ๋อแพมเพิร์สของติ่มซำค่ะ อุ้ย ตกแล้วลูกเก็บเร็วเดี๋ยวมดมา
ข้าวเหนียวตก
ข้าวเหนียวตก อืม นั่งกินเลยค่ะ อืมอร่อยปะ
จากอะไร
เก็บแพมเพิร์สฮะ
จากอะไร
อย่าให้ตกลูก อย่าให้ตก
จากอะไรอ่ะ
ติ่มซำเคี้ยวข้าว อย่าเคี้ยวเสียงดังค่ะ เคี้ยวเบาๆ หุบปากแล้วเคี้ยวอย่างเงี้ย โอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเค
อือหือ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ก็
เยี่ยม
มันเดิน
เยี่ยมเลย
มามามา
ฮะ
มามา
มัมมัมมัม เป็นไงครับ เป็นไงครับ อร่อย เยี่ยม เอ้ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อ้อนจากอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงป๊าป๊าไง ป๊าป๊าโม้ปะ ติ่มซำผมเท่จังเลยอ่ะ อืม มาป๊าป๊าทำให้ นี่ อันนี้เลย นี่ ไก่ อันนี้ไก่ นี่ไก่ หน้าอก อ้าวยังเคี้ยวอยู่ โอเค อืม สองนิ้วหน่อยค่ะ
เราไปออกข้างนอกกันดีไหม
ดีค่ะ แต่ว่ากินข้าวให้เสร็จก่อนค่ะ โอเคไหมคะ
โอเค
อืม ป๊าป๊ากินด้วย
ตามนี้จ้ะ
หืม
ตามนี้ตามนี้
<laughs>
ไปไปได้